2 โปรไฟล์ วิลเลียมLYKN วิลเลียมจักรภัทร
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
วิลเลียมจักรภัทรหนุ่มน้อยมากความสามารถที่พกพาความมั่นใจและความฝันเพื่อพัฒนาตัวเองในการเป็นศิลปิน มีความสามารถด้านดนตรีที่หลากหลาย น้องวิลเลียมเกิดเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2548 ปัจจุบันกำลังศึกษาวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล เอกขับร้องละครเวที น้องมีความใฝ่ฝันในการเป็นนักแสดงและศิลปินมาตั้งแต่เด็ก ฝึกฝนตัวเองและพัฒนาทักษะการร้องสม่ำเสมอ สามารถเล่นดนตรีทั้งกีตาร์และเปียโนได้ เพื่อสานต่อเป้าหมายของตนเอง จึงได้สมัครเข้าร่วมรายการ Project Alpha และด้วยศักยภาพของน้องวิลเลียม จึงทำให้น้องได้ครองตำแหน่งอัลฟาและเป็นศิลปินในนามของวงLYKN ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่น่าติดตาม เพราะมาถึงจุดนี้ได้ด้วยความสามารถและความตั้งใจล้วนๆเลยค่ะ หากใครอยากไปส่องความน่ารักสดใสเพิ่มเติม ก็สามารถค้นหาตาม IG ที่หน้าจอได้เลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset